สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกล้อง ที แอล อาร์ นะครับ สายวินเทจนะก็ ตัวนี้คือเจ้า Rolleiflex นะครับ Old Standard นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นที่สองของสายการผลิต Rolleiflex ละ ในโมเดลเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม รุ่นแยกออกมาเหมือนกันก็คือว่าจะมีตัว เอฟ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ เอฟ สามจุดแปด แล้วก็ เอฟ สี่จุดห้า นะครับ ตามกำลังทรัพย์ที่ซื้อได้ครับ อันนี้ก็จะติดเลนส์ เอ่อ Carl Zeiss นะครับ Carl Zeiss Jena นะฮะ รุ่นที่ผมได้มาตัวนี้ก็เป็น เอฟ สามจุดแปด นะครับ อ่า นี่ก็จะเขียน อะไร เฟรนเจ้ เฮดเด็กนะ อันนี้ก็จะเป็นเพจมีเนียมนะครับ มี serial number บอกนะครับ อันนี้ตัว ปุ่มปรับโฟกัสนะครับ นี่ปรับโฟกัส ตรงนี้เป็น spool ไว้ยึดแกนฟิล์มนะครับ ตัวนี้ก็ ก้านขึ้นไกล นะครับ ก็จะนิ่มๆหน่อย อันนี้ก็เป็นปุ่มรีเซ็ตฟิล์มนะครับ ได้อย่างนี้ นี่ก็เก็บนะครับ ต่อมาก็ ไปดูต่อ หัวหัวข้างบนเนี่ยเปิดปุ๊บ ก็จะหล่อประมาณนี้นะครับ ในช่องมองภาพมีแว่นแว่นขยายด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมี บอกระยะ F อะไรเดฟจะอยู่ที่ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสไตล์กล้องนะครับ ช็อตเด็ดนี่คือตัวนี้เลย เราสามารถเล็งผ่านรูนี้ได้แล้ว มันก็จะอยู่ในเฟรมตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า มันทำงานกันยังไงนะครับ เริ่มแรกก็เรามาดูที่เลนส์ก่อน นี่ก็เลนส์ Carl Zeiss Jena เอฟ สามจุดแปด นะครับ เลนส์อยู่ เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ อ่า ตัวนี้ตัว ปรับ speed นะครับ ก็ก็จะโยกนะครับ อันนี้ปรับ F นะครับ อันนี้ชัตเตอร์นะครับ ถ้าจะขึ้นชัตเตอร์ต้องโยกมาทาง นี้ก่อน อ่า แล้วค่อยโยก อ่านะครับ ข้างบน จะบอก speed นะครับ ว่าเราใช้ speed อยู่อยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้ตั้งแต่ speed B โยกโยกตรงนี้นะครับ speed B speed หนึ่ง สอง เนี่ยฮะมันจะบอก speed เรื่อยๆ เนี่ยฮะแล้วก็ speed สูงสุดอยู่ที่สามร้อยนะครับ อ่า ต่อมามาดู F F ก็ได้ตั้งแต่ สามจุดแปด ถึง F ยี่สิบสอง มาตัวนี้จะได้แค่ F ยี่สิบสอง นะครับ นี่เสียง speed สามร้อย เดี๋ยวให้ฟัง speed หนึ่งร้อย นะ speed เสียงจะแบบนุ่มลงไปเยอะเลย สามร้อยใหม่ เห็นไหมเสียง speed มันจะออกแนวแข็งๆหน่อยฮะ อ่าให้ดู speed ห้า อืม นี่นะครับ ก็ หัวมันก็จะ เปิดตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเด้งออกนะครับ ก็มีแว่นช่วยขยายนะครับ เวลาปิดหัวก็ต้องกดลงไม่ได้ต้องทับนี้ก่อน เนี่ยฮะ แล้วก็ล็อก มา อันนี้ต่อไปดูห้องฟิล์ม ห้องฟิล์มก็ เหมือนสไตล์ ที แอล อาร์ ทั่วไปนะครับ ต่อไปตัวขึ้นฟิล์ม นี่ก็หมุนนะครับ เนี่ยฮะ พอหมุนปุ๊บเลขเขาฟิล์มมันก็จะขึ้น อ่านะฮะ นี่ฮะขึ้น นี่ก็ปุ่ม reset นะครับ ใช้งานง่ายครับไม่มีอะไรซับซ้อน อันนี้ก็เป็นสายเหมือนไว้คล้องยึดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ